ผมไม่มีทางให้หมอสภาพแบบคุณผ่าตัดคนไข้เด็ดขาดเข้าใจไหม
ถ้าไม่ได้เป็นเพราะฉันไปขอให้เขาผ่าตัดป่านนี้นะชาเขาก็ยังอยู่อ่ะ เป็นเพราะฉันนั่นแหละที่ทำให้เขาตายเข้าใจปะ
เด็กชื่อโชนนี่เขาโชคดีนะคะที่พี่ประภาสให้โอกาส
คุณครับ
โอ้ยอาจารย์บาดเจ็บ
ทั้งที่ชินตายเพราะผมอะนะทำไมพี่คุณตายจะไม่เกลียดผมหน่อยเหรอ
ASD เซกันดั้มขนาด 2 เซน
ขนาดใหญ่ 20 เซน มีเส้นเลือดเต็มเลยน่าจะบีบ
จะเป็นมือสองแทนพิมพ์หน่อย
ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเพียงนิดเดียว ผมจะฟ้องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ต้องเปลี่ยนทั้งไต ตับ ก็หัวใจด้วยครับ
เราเป็นโรงพยาบาลนะครับ จะให้ไม่มีคนรับผิดชอบได้ยังไงครับ
แล้วการที่เราเป็นโรงพยาบาลที่ปล่อยให้มีคนร้ายเข้ามาพร้อมอาวุธจนมีหมอบาดเจ็บอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าถ้าเกิดชีวิตนี้ผมได้แต่งงานกับเมย์ คงใช้ชีวิตที่เหลือแบบ โคตรเสียดายเลย
แล้วเราพร้อมหรือยัง
ผมไม่มั่นใจเลยครับผมกลัวทำได้ไม่ดีครับ มันจะจบแล้วใช่ไหมครับ เรื่องที่ผมเป็นความโชคร้ายเพราะว่าผมเป็นออทิสติกเหรอครับหรือว่าผมเป็นตัวซวยครับ
Retroperitoneal sarcoma เลยเหรอ
ครับอาจารย์ใน MRI ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ
ซิรินอยากช่วยนะ แต่ช่วยไม่ได้จริงๆ
การเดินทางนำออร์แกนมาปลูกถ่ายในคนคนเดียวถึง 3 ออร์แกน จะส่งผลต่อการทำงานของหัวใจใหม่ครับ
ก็เห็นด้วยกับหมอเขานะเขาพูดได้ตรงประเด็นมาก
ไม่ต้องมาห่วงผม ผมไม่อยากรู้ ผมไม่อยากรู้แล้ว ผมอยากกลับเป็นเหมือนเดิมผมอยากเป็นเหมือนเดิม ไปพร้อมกันไหมครับ